คันนี้ครับรถเก๋งครับสี่ประตูครับยอดนิยมครับอึดถึกทนครับเครื่องยนต์ครับตัวตัวใหม่ครับ Duo วี ที ไอ ครับเบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ครับรถปี สองพันสิบแปด ครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้โฉมหน้าคันนี้ครับได้โฉมหน้าตัวใหม่ครับที่เป็น V shape ครับมีในส่วนตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วครับแม็กด้านข้างครับแม็กอลลอยครับสิบห้านิ้วครับแม็กเดิมๆจากโรงงานครับพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบ ครับของดันลอปกระจกมองข้างครับเป็นกระจกพับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวจกกระจกมองข้างครับรายละเอียดของตัวด้านหลังครับมีงานเซ็นเซอร์ครับให้ด้านหลังสองจุดครับพร้อมกับไฟท้ายครับตัวใหม่ที่เป็น แอล อี ดี แล้ว ในส่วนของตัวเลขไมล์คันนี้ครับจะอยู่ที่หลักหมื่นนะครับอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน นะครับราคารถครับอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในส่วนของตัวภายในครับจะได้เป็นงานเบาะผ้านะครับเบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานครับพร้อมพวงมาลัยครับที่มีแอร์แบ็กข้างหน้าหน้าครับมีระบบผลการงานเลื่อนถลายครับพร้อมกับเครื่องเล่นครับสองดินใส่ซีดีแอร์เป็น manual ครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ครับ Sequential Shift ครับเจ็ด speed เลยเดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวรถเต็มคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอย่างเป็นทางการอยู่เช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองด้วยครับวันนี้เรามีรายละเอียดของตัวรถเก๋งครับ อ่ายอดนิยมครับอึดถึกทนครับเป็นรุ่นแบรนด์ยอดนิยมครับกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ครับของเครื่องยนต์ตัวใหม่ครับของตัว Duo วี ที ไอ ครับกับ Toyota ครับ Vios หนึ่งจุด ห้า อี ครับปี สองพันสิบแปด ครับ กับเลขไมล์ครับอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน นะครับราคารถครับอยู่ที่ สามแสน นะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับลูกค้าสำหรับลูกค้าครับเครดิตดีครับฟรีดาวน์ครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันหนึ่ง นะครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดนะครับแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครเลยอย่าเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกัน เริ่มจากด้านหน้านะครับในส่วนตัวงานโคมไฟครับคันนี้จะได้ในส่วนตัวโคมไฟที่เป็น multi-reflector นะครับด้านในจะได้หลอดไฟหลอดไส้ฮาโลเจนเลยรายละเอียดของตัวงานของตัวไฟเลี้ยวหลอดไส้ครับจะอยู่ด้านหน้าของตัวงานโคมครับจะได้ งานไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มเลยสกินงานด้านข้างครับตัดด้วยงานสี silver โครเมียมนะครับมีรายละเอียดของตัวงานสี piano black ด้านข้างครับโคแท้ๆเดิมๆจากโรงงานต้องมีแบตตัวโลโก้ Vios ด้านข้างนะครับในส่วนของตัวโฉมหน้าตัวนี้ครับเป็นโฉมหน้าของตัว V shape ครับโลโก้หรือแบชของตัว Toyota ยังมีให้เหมือนเดิมรายละเอียดของตัวด้านหน้าครับคันนี้ทำกระจังด้านหน้าคล้ายๆของตัว Toyota Camry นะครับในส่วนของตัวโฉมตัวใหม่ ไฟฝั่งซ้ายครับสภาพเดิมๆไม่มีรอยครับแตกหรือรอยร้าวนะครับไฟด้านในจะได้หลอดไส้ฮาโลเจนเลยโคมเดิมๆแท้ๆนะครับจากโรงงานครับรายละเอียดของตัวคันนี้ครับได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วงานทะเบียนนะครับลูกค้าได้งานทะเบียนครับที่เป็นเจ็ดกไก่ครับรอเรือหกเก้าแปดสี่ของกรุงเทพมหานครเลยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกับคันนี้จำทะเบียนไว้นะครับเจ็ดกไก่รอเรือหกเก้า แปดสี่ ของกรุงเทพมหานครครับโทรหาผมได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้นี่ครับเซลล์เมงยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของตัวรถครับหรือว่าทางไฟแนนซ์ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณครับ หกพันหนึ่ง ครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดได้ครับ ต่อมารายละเอียดของตัวงานฝากระโปรงครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มนะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบครับผมทำการชำระล้างทำสปาเบื้องต้นครับล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเช็คแล้วก็ตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ ต่อมารายละเอียดตัวงานแม็กครับไม่แม็กกันรอยครับเป็นลายใบพัดนะครับขนาด สิบห้า นิ้วน็อตสี่รูด้านหน้างานเบรกดิสพร้อมยางดันลอปครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับซีรีส์ยางครับความกว้าง หนึ่งแปดห้า ความหนา หกสิบ ครับเป็นยาง อาร์ สิบห้า ลายละเอียดตัวงานหน้ายางครับสภาพเดิมๆนะครับยังใช้งานได้ยาวๆนะครับ ไม่มีปีนรอยฟุตบาทของตัวงานแม็กนะครับ ให้ดูโช้คด้านหน้าครับแห้งๆครับเดิมๆนะครับจากโรงงานซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังเป็นเหมือนเดิม ลายของตัวกระจกด้านข้างครับเป็นกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับกระจกเดิมๆด้านหน้าครับแท้ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับลายของตัวงานฟิล์มครับคันนี้ติดตั้งให้แล้วครับด้านหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้างเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวกันสาดครับเดี๋ยวทำการแถมติดตั้งให้ลูกค้านะครับประตูทั้งสี่บานในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวกระจกครับ กระจกแท้ๆเดิมนะครับจากโรงงานมีระบบของตัว Safety System Auto Alarm ครับการการโจรกรรมบานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้างงานหน้าจับประตูครับเป็นงานสีเดียวกับตัวรถนะครับภายในครับจะได้ครับพลาสติกขึ้นรูปครับตัดด้วยงานทีมครับที่เป็นสี rose gold เลย งานด้านข้างครับเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกครับขึ้นรูปหมดนะครับมีด้ามจับเปิดประตูที่เป็นงานพลาสติกสีดำระบบ central lock มีให้ครับกระจกโล่งไฟฟ้าครับพร้อมที่วางขวดน้ำนะครับแก้วน้ำลำโพงด้านหน้ามีให้คู่หน้า ในส่วนของตัวรอยโครงสร้างครับของตัวหัวน็อตของการยึดแผงประตูด้านหน้านะครับให้ดูริ้วรอยของตัวหัวน็อตนะครับไม่มีการถอดนะครับหรือการตัดต่อเชื่อมต่อรอยโครงสร้างด้านหน้านะครับให้ดูรอยโครงสร้างของตัวแผงประตูด้านหน้านะครับรอยเม็ดอาร์ค marking ครับแท้ๆเดิมจากโรงงานครับไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเราเพชรยนต์ครับเปิดมา ยี่สิบสาม ปีครับรถทุกกันคัดเกรดคัดคุณภาพการันตีหลังการขายครับถ้าลูกค้ารับรถไปครับเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือว่าชนหนักทางเรารับซื้อคืนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต่อมารายละเอียดของตัวงานครับเสา บีนะครับ body เดิมครับหัวน็อตเดิมๆเหลี่ยมเดิมๆครับสวยๆสติ๊กเกอร์ name plate ครับคันนี้สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ครับรถของเราไม่มีประวัติของการพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักแน่นอน ให้ดูริ้วรอยของหัวน็อตของตัวด้านข้างนะครับไม่มีรอยของการถอดหรือขันของตัวชุดประแจนะครับด้านในได้เป็นเบาะผ้านะครับปรับเป็นนวดปอแท้ๆเดิมจากโรงงานตัดด้วยลายครับที่เป็นในส่วนตัวลายรังผึ้งตรงกลางครับที่เป็นขอบสีส้มนะครับ สภาพเบาะเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยขาดหรือรอยย่นนะครับ ข้อดีของตัวเบาะตรงนี้ครับกรณีที่รถตากแดดครับจะไม่ร้อนกับมือเหมือนกับตัวที่เป็นเบาะหนังนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวตะเข็บซิลิโคนของแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายครับรอย ของตัวตะเข็บซิลิโคนนะครับไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่องานเพิ่มเติมนะครับรอยเป็น arc marking ครับขอบลูกยางประตูสภาพเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดครับแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายครับกระจกแท้ๆนะครับเดิมๆจากโรงงานครับด้านหลังครับแผงประตูจะได้พลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันครับมีลำโพงแต่จะไม่มีที่วางแก้วน้ำนะครับแต่จะมีปุ่มล็อกเด็กเพิ่มเติมมาในกรณีที่มีเด็กนั่งด้วยครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้ครับป้องกันอันตรายจากการที่เด็กนั่งมาด้านหลังแล้วทำการเปิดประตูนะครับ โครงสร้างครับเดิมๆนะครับ body เดิมๆครับของตัวงานเสาบีนะครับไม่มีรอยของการเชื่อมต่อตัดต่อหรือการเข้างานเพิ่มเติมมา รายละเอียดของตัวรอยโครงสร้างด้านหลังฝั่งซ้ายเป็น arc marking ครับเดิมๆนะครับแท้ๆจากโรงงานเลย งานเสาซีนะครับ body เดิมครับสีเดิมนะครับสีสวยเลยด้านหลังในงานเป็นปลอกผ้าเหมือนกันครับสาย safety belt มีให้หมอนรองคอมีให้ทั้งสามจุด งาน headroom นะครับเดิมๆครับด้านจับของบุคคลด้านหลังมีให้กระเป๋าจิงโจ้มี ให้ด้านหน้าคู่หน้านะครับพร้อมกับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำเลย รายละเอียดของตัวแม็กด้านหลังครับจะได้เป็นแม็กเหมือนกันครับขนาดสิบห้านิ้วด้านหลังได้งานเบรกดรัมนะครับด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสพร้อมยางของตัวดันลอปปีสองพันยี่สิบเลย สภาพของตัวโช้คด้านหลังนะครับแห้งๆครับเดิมๆนะครับจากโรงงานครับไม่มีรอยของการถอดหรือรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้คครับกระจังด้านหลังเนี่ยชิดติดเหมือนเดิมปกติเลย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ของตัวใหม่ครับของตัว Duo วี ที ไอ ครับขนาด หนึ่งจุดห้า ครับรองรับน้ำมันครับที่เป็นก๊าซโซฮอล์ครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี แปดสิบห้า ตรงนี้รองรับได้หมดเลย รายละเอียดของตัวงานครับไฟท้ายครับจะได้โฉมของตัวใหม่ครับที่เป็นงานที่เป็นไฟเบรกของตัว แอล อี ดี นะครับตัดสกินงานขอบด้วยสี silver โครเมียมนะครับจะได้ไฟถอยครับที่เป็นหลอดไส้สีส้มเลยพร้อมกับลายของตัวไฟถอยครับหลอดไส้เหมือนกันแบชหรือตัวโลโก้ครับ Vios มีให้ครับโลโก้หรือตัวเพจของตัว Toyota ตัว Type E ครับมีให้เหมือนเดิม ลายของตัวงานไฟฝั่งขวาครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวเหมือนกันครับจะได้งานครับไฟเบรกที่เป็นงานไฟ แอล อี ดี นะครับไฟถอยหรือไฟเลี้ยวจะได้งานหลอดไส้และจะมีงานติดตั้งครับเซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาแล้วทั้งสองจุดนะครับพร้อมกับไฟทับทิมคู่ล่างนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวกระจกด้านหลังนะครับกระจกแท้ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับมีลวดฉนวนของตัวการไล่ฝ้าครับพร้อมกับเสาสัญญาณด้านบนให้ งานฝาหลังครับเดิมๆ body เดิมๆเลยคันนี้ให้มีรอยของการถอดนะครับหรือการเคาะงานเชื่อมต่องานเพิ่มเติมนะครับทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับรอยร่องน้ำครับเดิมๆเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆครับอันนี้พร้อมกับรายละเอียดโรงงานครับล้ออะไหล่ชุดประแจแม่แรงมีให้พร้อมเลย สามารถที่จะขนของสัมภาระครับกระเป๋าเดินทางครับตรงนี้สามารถวางได้ถึงสองถึงสามใบเลย รายละเอียดของตัวด้านขวานะครับกระจังด้านหลังครับแนบชิดติดเหมือนเดิมครับแม็กด้านข้างครับไม่มีปิดรอยฟุตบาทนะครับแม็กเดิมๆจากโรงงานด้านหลังได้งานเบรกดัมพร้อมรายละเอียดของตรงงานยางดันลอปปีสองพันยี่สิบ โช้คเดิมๆนะครับแห้งๆจากโรงงานนะครับด้านหลังครับของตัวแผงตัวด้านหลังฝั่งขวา พลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันครับมีที่วางอ่ามีลำโพงด้านหลังให้นะครับโทษทีครับรอยโครงสร้างครับให้ดูรอยของตัวงานเสาบีฝั่งขวานะครับ ไม่มีการครับตัดต่อเชื่อมต่อหรือการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับรอยเป็น อาร์ marking ครับเดิมๆแท้ๆจากโรงงาน รายละเอียดของตัวงานเสา C ครับ body เดิมๆสวยๆเลยกับรถปี สองพันสิบแปด คันนี้ครับกับ Toyota Vios ครับ หนึ่งจุดห้า อี ครับปี สองพันสิบแปด กับเลขไมล์หลักหมื่นครับอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน นะครับราคารถครับอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ครับเซลล์มีดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของตัวรถครับหรือว่าทางไฟแนนซ์ ต่อมาแม็กด้านหน้าครับฝั่งขวานะครับ แม็กอลลอยเดิมๆนะครับจากโรงงาน ด้านหน้าได้งานเบรกดิสนะครับ ให้ดูโช้คด้านหน้านะครับไม่มีรอยของการถอดนะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังเป็นเหมือนเดิม ในส่วนของตัวงานกุญแจครับจะได้กุญแจที่เป็น สวอตคีย์หรือกุญแจรีโมทนะครับ ภายในครับ พลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันครับฝั่งขวามีระบบ central lock ครับแล้วก็ล็อกกระจกครับ บานพับออโต้ไฟฟ้าขึ้นลงครับของบานประตูโบยคนที่ขับครับฝั่งซ้ายที่เหลือจะเป็นไฟฟ้าขึ้นลงเป็นปกติมีที่วางขวดน้ำครับลำโพงให้พร้อมครับรอยโครงสร้างของตัวแผงประตูด้านหน้านะครับ ไม่มีรอยของการตัดต่อเชื่อมต่อหรือการเคาะงานนะครับ รอยเม็ดอาร์ค marking ครับเดิมๆแท้ๆนะครับจากโรงงานงานเสาบี body เดิมๆครับสวยๆสติ๊กเกอร์ของการตอลมยางมีให้ครับ ด้านในจะได้งานเบาะผ้านะครับ เบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานครับ <coughs> โทษทีนะครับขอยกพอดีอ่าอ่านิดนึงในส่วนของตัวรายละเอียดครับของตัวเบาะจะเป็นปรับ manual นะครับพร้อมพวงมาลัยครับที่มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ ในส่วนของตัวด้านข้างครับมีกระจกพับไฟฟ้าปรับเลนกระจกได้ครับมีระบบของการลื่นไถลหรือการทรงตัวของตัวล้อหลังนะครับมีที่วางขวดน้ำครับแก้วน้ำให้พร้อมเลย รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วครับของตัว Duo วี ที ไอ ครับขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ เครื่องยนต์ของตัวคันนี้ครับค่อนข้างจะทำรายละเอียดของตัวระบบครับให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับ ในส่วนของตัวหน้าปัดไมล์ครับฝั่งซ้ายเป็นวัดรอบนะครับตรงกลางเป็นความเร็วพร้อมรายละเอียดของตัวหน้าจอดิจิตอลของการใช้งานครับอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับฝั่งขวาเป็นปริมาณของตัวน้ำมันนะครับ รายละเอียดครับของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับ กับราคาสุดคุ้มครับอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบแปด ครับเราไม่ปรับขึ้นจากตาสกบเลยครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน ถ้าลูกค้าเครดิตดีครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันหนึ่ง ครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดสามารถโทรเข้าหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ รายละเอียดของตัวเครื่องเล่นครับเป็นเครื่องเล่นสองดินนะครับใส่ซีดีนะครับมีพอร์ตของตัว ยู เอส บี ครับและ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ไฟปุ่มของตัว Emergency Light หรือไฟฉุกเฉินครับตรงกลางมีให้ แอร์เป็น manual นะครับ พร้อมกับ port ของตัว Power Outlet ครับขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับ ซี วี ที ของตัว Sequential Shift ครับที่เป็นเจ็ด speed แล้วครับคันนี้ พร้อมกับเบรกมือครับที่เป็น manual ในส่วนของตัวแผงบังแดดครับ ด้านข้างไม่มีกระจกให้นะครับ ไฟคอนโซลตรงด้านหน้ามีให้กระจกมองหลังเป็นตัดแสง manual ปกตินะครับ พร้อมกับรายละเอียดของตัวแผงบังแดดบานบุคคลที่ขับครับอันนี้มีกระจกให้นะครับ ด้ามจับมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ รายละเอียดของตัวงาน U-box ตรงกลางครับเป็นพลาสติกครับขึ้นรูปนะครับ เกจลิ้นชักสภาพเหมือนเดิมครับ ตัดด้วยคอนโซลด้านหน้าที่เป็นสี rose gold เลยแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้ครับ ภาษีพรบเราต่อให้ถึงปีหน้าครับ ถึงปี หกเจ็ด ครับ กับรถคันนี้ครับ รถปี สองพันสิบแปดรถสภาพเดิมๆสวยๆครับ กับเจ้าของแค่มือเดียวคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจ โทรหาผมได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม นะครับ หรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ครับ เซลล์เมงยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของตัวรถครับ หรือว่าทางไฟแนนซ์ เดี๋ยวเราพามาชมดูและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ ในส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงครับเบนซินครับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรครับหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีครับ สิบหก วาล์วครับ สี่ สูบเรียงเลยครับคันนี้ แรงม้าครับคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับแรงปิด บิดครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรเลยครับรายละเอียดของตัวน้ำมันครับคันนี้รองรับน้ำมันครับที่เป็นก๊าซโซฮอล์ครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี แปดสิบห้า ครับตรงนี้เติมได้หมดครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับถ้าเป็นรถของตัวปี สองพันสิบหก ขึ้นมาครับจะรองรับน้ำมันที่เป็นในส่วนของตัว อี แปดสิบห้า ถ้าโฉมของตัวเครื่องยนต์ครับที่เป็นของตัว วี ที ไอ ของตัวเก่านะครับจะรองรับน้ำมันที่เป็นของตัว อี ยี่สิบ นะครับสภาพเครื่องครับเดิมๆนะครับฝาครอบเครื่องของเราเป็นตัวใหม่แล้วนะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับก่อนส่งมอบครับผมทำการชำระล้างห้องเครื่องครับตรวจสอบของตัวระบบเครื่องยนต์ครับไฟฟ้า และก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับ ต่อมารายละเอียดของตัวงานฝากระโปรงนะครับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอยของการถอดหรือการขันของตัวชุดประแจนะครับ ไม่มีนะครับรอยเม็ดอาร์คครับตะเข็บซิลิโคนครับเดิมๆนะครับ ส่วนการความร้อนครับมีให้ด้านหน้าเลย ให้ดูริ้วรอยของตัวรอยเม็ดอาร์คครับด้านหน้า เดิมๆนะครับ ไม่มีการตัดต่อเพิ่มต่อหรือการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับ แก้มฝั่งซ้ายครับให้ดูนะครับสติ๊กเกอร์มอกครับมีให้คานแก้มฝั่งซ้ายหัวน็อตเดิมเดิมๆคมๆนะครับคานด้านหน้าไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับ ทางเราเพชรยนต์ครับ เราบันตีดูแลหลังการขายอยู่แล้วครับ ถ้าลูกค้ารับรถไปครับเจอรถพลิกคว่ำนะครับ จมน้ำหรือว่าชนหนัก ทางเรารับซื้อคืนครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เรามี warranty ครับดูแลหลังการขายครับเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับสามสิบวัน หลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับ ถ้าลูกค้าถ้าจะสนใจครับกับคันนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด ครับ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับ ที่บริษัทรถยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับรายละเอียดของตัวรถเก๋งครับ สี่ ประตูครับยอดนิยมครับกับเครื่องยนต์ครับตัวใหม่ครับ Duo วี ที ไอ ครับขนาด หนึ่งจุดห้า ครับเป็นรถค่อนข้างจะอึดถึกทนครับเป็นรถรุ่นยอดนิยมกับเครื่องยนต์ที่สุดประหยัดที่สุดแล้วครับกับ Toyota Vios ครับ หนึ่งจุดห้า อี ครับปี สองพันสิบแปด ครับกับเลขไมล์ครับอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน นะครับราคารถครับอยู่ที่ สามแส นหกหมื่นครับ เก้าพัน บาทครับคันนี้ลูกค้าเครดิตดีครับฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันหนึ่ง ครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับหรือสามารถโทรมาสอบถามผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกครับหกศูนย์สองสามนะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้เลยครับเซลเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของตัวรถครับหรือว่าทางไฟแนนซ์เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงขอฝากรายละเอียดของตัวรถเก๋งสี่ประตูครับกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ครับปี สองพันสิบแปด คันนี้ไว้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ครับกดติดตามครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามและรับชมในส่วนตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองครับ อี พี หน้าเรามีรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพเดิมสวยๆครับเราจะนำเสนอให้ทางลูกค้านะครับ วันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ